โอ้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 มักน้องบ่ อ้ายเอ้ย มักปะล่ะมีคนเดียวบ่คือไผเป็นแบบนี้มีแค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อ้ายคนเดียวเท่านั้น สวัสดีค่ะมื้อนี้เช็คอินอยู่หม้องนี้นะใครเห็นโพสต์นี้ก็รีบมาซะมาลงจ้องตาน้องแหน่มาซอยเซแค่น้องหน่อยอะผู้บอกในเฟซในไลน์ก็ได้เห็นจัสนี่ก็รีบมาทันทีตอนนี้น้องโสดหัวใจอ่อนแอรับคนดูแลนิ่งตำแหน่งฟ้ามาน้องทายอยู่ถึงใจ ผู้ใดน้องสิเอาไปเป็นคู่เสริมเบิ่งอยู่เด้ อายอย่าเพิ่งเทน้องก่อนฟ้ามาถามใจอายว่าหากน้องบ่ จะจังคืออายฉันมาบ่แม่นนี่เมียมาตัวกัน มักปะล่ะมีคนเดียวบ่คือไผเป็นแบบนี้ไม่แค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อ้ายคนเดียวเท่านั้นมักปะล่ะถ้าถูกตาต้องใจมักน้องแน่บ่ตะแลคือไผบ่บัวมุบ่บ่ม่วนแต่ก็มีหัวใจมีความจริงใจ ให้อ้ายล้านเปอร์เซ็นต์ โอเดท้าชนะฮักน้องจริงเด้ บ่หวังละบ่ทิ้งน้องไป มาฮักกัน เฝ้าฝันถึงผู้ชายฮักเดียวใจเดียวนั้นบ่แปรผันและไปหาผู้อื่นแม่ฮักไกล และโปรดน้องอยากสิพาบ่เคยไปไหว้แม่แน่นอนและเพิ่นรอเพิ่นท่า อุ้มหลานเด้อ มักปะล่ะมีคนเดียวบ่คือไผเป็นแบบนี้มีแค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อ้ายคนเดียวเท่านั้นมักปะล่ะถ้าถูกตาต้องใจมักน้องแน่บ่แต่แลคือไผบ่บ่ม่วนแต่ก็มีหัวใจมีความจริงใจให้อ้ายล้านเปอร์เซ็นต์ ฝากมาน้องได้อยู่ ถึงใจผู้ใดน้องสิเอาไปเป็นคู่ซ้อมเบิ่งอยู่เด้ อ้ายอย่าเพิ่งเทน้องก่อน ก่อนฟ้าวมาถามใจอ้ายว่าฮักน้องบ่จืดจางคืออ้ายแชตมาบ่แม่นมีเมียมา ตัวกัน มักปะล่ะมีคนเดียวบ่คือไผเป็นแบบนี้มีแค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อ้ายคนเดียวเท่านั้นมักปะล่ะถ้าถูกตาต้องใจมักน้องแน่บ่ต้องแลคือไผบ่บ่ม่วนแต่ก็มีหัวใจมีความจริงใจให้อ้ายล้านเปอร์เซ็นต์ บ่บ่ม่วนแต่ก็มีความจริงใจ ให้อ้ายล้านเปอร์เซ็นต์